แม่ย่าตักแล้วตักอีก เธอชอบซอสตัวนี้ค่ะ อืม กินให้อร่อยจ้ะแม่ย่า
ต้นมะไฟโดนหนอนกินอีกแล้วค่ะ ตัวแบบนี้เหมือนปีที่แล้วเลย โดนกินไปหมดเป็นแค่ข้ามคืนเดียว โอ้ยเธอ มะไฟจะได้มีโอกาสโตไหมเนี่ย ปลูกมาเป็นสิบปีเพิ่งได้เท่านี้เอง ดูนี่ยังจะโดนกินใบอีก นู่นคือพุดน้ำหมุดแบบ ดอกหอมมาก สวยมากๆเลยค่ะ พุดน้ำบุตร หันกลับมามองต้นมะไฟเราโอ้ย เจ้าหนอนนี่ อุปกรณ์พร้อมถุงมือถุงพลาสติก ลุยกันเลยค่ะ โอ้ยแบบเยอะมาก คือมีทุกกิ่ง ทุก ใบ ทุก อนู บนล่างเต็มไปหมดเลยค่ะ ดูนี่ มาอีกแล้ว ปีที่แล้วก็มา ปีนี้ก็มา มากินกันแต่ต้นมะไฟดูกิ่งนี้ ดูมีตั้งสองสามตัว พอกินบัดหมดใบโกนแบบนี้ก็ย้ายไปใบใหม่ มุมนี้คือไม่มีแล้ว เพราะกินจนโกนหมดแหละ อืม อยากจะรอผล โอ้ยดูใบนี้มีตั้งสองตัว เธอเอ้ย อะไรกันนักหนา นี่คือหนอนที่วรุตาจับได้ นู้นเต็มถุงเลยค่ะ เลยต้องไปเอากล่องมาอีก คือเยอะมาก กินแค่คืนเดียวนี่ก็คือแบบ คือแบบ มะไฟเกือบโกรนไปเลย อืม ตัวแบบนี้เลยค่ะ เหลือง ส้ม อือหือ เซายา เอาไปปล่อยสวนเพื่อนบ้านกันค่ะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะบินมาสวนเราอยู่ดี เยอะมาก ยั้วเยี้ยเต็มกันไปหมดเลยค่ะ แมลงผีเสื้อนะคะเนี่ย ดู เยอะจริงๆ กินมะไฟเป็นแค่ต้นเดียวแล้วแบบ อื้อหือ ดู เรียบร้อย ต่างคนต่างอยู่นะจ๊ะพวกเธอ อย่าไปในสวนอีกนะ ห้ามเลยนะต้นมะไฟเกือบโขลนหมดแล้ว ปีรู้กี่ปี ไม่เคยได้โตกับเขาสักที มีแต่พวกเองนี่แหละ ไปรุมถึงเขาตลอดเวลาเลย บายบาย ไม่ต้องเจอกันอีกแล้วนะ คิดว่าไม่ต้องเจอด้านติดกล่องมาอีกหนึ่งตัว ไป หนอนที่วรุตาเก็บทิ้งไปนี่ก็คือ ผีเสื้อนั่นเองค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็น สีไหนสีนี้ สีนี้ หรือว่า แบบนี้กันแน่ แต่ดูท่าทางน่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าผีเสื้อในสวนนี้คือเยอะมาก แสดงว่าในสวนเราหนอนเยอะมาก แม่ย่าชอบมาเก็บลีลาวดี วันนี้วรุตาจะเก็บให้เธอค่ะ พร้อมกับตะกร้าใบน้อย เพราะว่า บางครั้งเธอเดินมาเก็บพร้อมกับรองเท้าแตะ ซึ่งวรุตากลัวมากกลัวงูค่ะ วันนี้ก็เลยมาจัดการเก็บให้เธอดีกว่าค่ะ เพื่อความปลอดภัย ของเธอ ลีลาวดีนะคะ ถ้าจะให้ดีต้องเก็บตอนเช้าๆ ตอนที่แดดก็ยังไม่ร้อน ดอกก็จะได้แบบ สีจะไม่ช้ำ เธอชอบลีลาวดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่ลีลาวดีนะคะเนี่ย นี่คุณเซาค่ะ คุณเซาจะดม ดอกไม้ของแม่ย่าหรอ มา ไปช่วยเก็บก่อนเร็ว เอาหนู หนูไม่ช่วยเก็บ หนูถูอย่างเดียวเลย ดอกนี้เปื้อนนิดนึงค่ะ ดอกนี้กลีบแหว่งไปแล้วค่ะ เดี๋ยววรุตาจะเก็บดอกพุดน้ำบุตรไปแซมให้เธอด้วยค่ะ พุดน้ำบุตรหอมมากๆ ตอนนี้กำลังบานแบบเต็มต้น เหลืองแล้วก็ส่งกลิ่นไปถึงจนถึงบ้านคุณบัวชุมเลยค่ะ หอมมาก ตะกร้าดอกไม้ของแม่ย่าค่ะ ลีลาวดีแล้วก็พุดน้ำบุตร สวยจริงๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่หอมด้วยกันทั้งคู่เลยค่ะ เอาไปให้แม่ย่าด้วยกันค่ะ
Oh, das ist aber schön.
Ja.
Dankeschön.
Ja, bitte sehr. ชุดวรุตากุมหัวเสา ตัวนี้ล่ะค่ะ ตัวคัน ใครอย่าไปโดนเข้านะคะ นี่ก็เป็นผีเสื้ออีกประเภทหนึ่งเหมือนกัน น่าจะเป็นตัว ตัวดำที่วรุตาให้ดู เขาจะ จะอยู่ตามต้นไม้แล้ววันนี้มาทำไมบนพื้นแล้วเนี่ยเธอ ดูสิน่ะ อืม หน้าตาเหมือนสิงโตตอนก็เชิดงาน เอ่อ ตรุษจีนเลยเธอเนี่ย ถ้าเป็นสีแดงก็เหมือนเลยนะเนี่ย ตัวตะเข็บนี่อีก โอ้ยเธอหน้าฝนสับประสัตว์จริงๆเลย น้ำหยดตลอดวันนี้เราก็เลยจะมาเปลี่ยนก๊อก สามีก็ทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านซ่อมแซมเหมือนเดิมค่ะ อุปกรณ์ของเราก็นี่แหละค่ะ น้ำไหล จดติ้งติ้งไปตลอด โอ้ย หน้าฝนตัวบุ้งนี่แบบเจอเยอะมาก เราจะออกไปซื้อของกันค่ะ แผนกเปิดประตูนั่นก็คือของวารุตาค่ะ ออกนอกบ้านอีกแล้วค่ะ แม่ย่าบอกว่าอยากจะกินไอติมว่างั้น ก็เลยจัดให้เลยค่ะ เรามาซื้อท่อน้ำเพื่อจะไปต่อท่อน้ำแตกค่ะ หมุนหาใช้หนุ่ม แม่ย่ายืนรอจะไปซื้อไอติมกินค่ะ แม่ย่าอยากกินไอติมอีกแล้วค่ะ แม่ย่า อืม Heute ich bin noch satt Oma แม่ย่าดีใจเนี่ยรีบวิ่งออกไปให้ลูกเลย ไอติมไอติม แม่ย่าเอ้ย เอ้า ได้โซดิโซ <laughs> นี่ค่ะ ของชอบของชอบของชอบอืมโอ้ ของแม่ย่าชอบใจใหญ่เลย ได้กินช็อกโกแลต และกาโอมาเนาะ
Das schmeckt wunderbar.
โอ้ สามีก็เหมือนกัน อร่อยอร่อย เมื่อกี้เราจะมากับแฟนสองคนเธอบอกว่าฉันจะไปด้วยฉันจะไปซื้อไอติมกินว่าอย่างนั้น แม่ย่าดีใจได้กินไอติมอีกแล้วค่ะ ของอร่อยของเธอ
Mhm. Ja, ich esse zu Hause bloß diese.
ได้กินไอติมแล้วชื่นใจแล้วค่ะแม่ย่า แม่ย่ากำลังรอ ติ่มซำของพี่ติ๊ก
Mhm.
ยะ
Ja, schmeckt sehr gut.
Komm, ich mach dir mal die andere Soße drauf.
ที่บอกว่าอร่อยมากๆเลย ค่ะ
Und, und wie, wie heißt das?
ติ่มซำ
Mach's mal hier so, hier, guck mal. Probier erst mal.
Mhm.
อือหือ ติ่ มซำ
Mit, mit diesem Klößchen? Ne. Ja?
อืม
Mm.
ยะ
Die Klößchen schmecken gut.
แม่ย่าบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะพี่ติ๊กขอบคุณ มากๆเลยนะคะ
Das ist gehacktes mit, mit, äh, mit außenrum mit, mit Mehl.
Ja, so wie I, I, Reispapier, mit Reispapier.
Ach so.
Und dann kann man so umrühren und dann mit Dampf.
Mhm.
Mhm, gemacht, ne?
Mit Dampf?
Ja, so wie mit Dampf. So mit heißem Wasser, aber nur Dampf. Und dann wird Zucker.
Aha. Die schmecken gut, schmecken sehr gut. Und die Soße, die ist scharf.
Mm. Oh, ist scharf. Aber kannst du auch die schwarz nehmen?
Ja.
มาทานข้าวด้วยกันค่ะ
Mm. Das ist ein feines Essen.
อืม อร่อยหอมมากๆเลยค่ะพี่ติ๊ก อืม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยกหัวแม่เหมอให้เลยค่ะ แม่ย่าตักแล้วตักอีก เธอชอบซอสตัวนี้ค่ะ อืม กินให้อร่อยจ้ะแม่ย่า